นี่ อยู่บนกระเช้า เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกัน สนุกดีนะ แต่ก็ ก็ยากอยู่ แต่ก็ ลำพังตัวเองยืนยังจะยืนไม่ไหวเลย ลองอีกสักตั้งสองตั้ง เมื่อกี้ลื่นดีนะ โทรศัพท์กระเด็นเลย สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้ว ตอนนี้อยู่บนรถไฟชิงคังเซ็นครับ สายซึบาสะหนึ่งสองสาม จะวิ่งจาก โตเกียว ผมสุดทางไม่แน่ใจที่ไหน แต่ว่า ครั้งนี้จะไปลงที่จังหวัดยามากาตะครับ ก็ จะไปทำสิ่งที่อยากทำในชีวิตสักครั้งหนึ่ง ก็คือ ไปลองเล่นสโนว์บอร์ด เป็นครั้งแรกในชีวิต ตื่นเต้นมาก แล้วก็ ยามากาตะ ถ้าดูจากแผนที่ญี่ปุ่นเนี่ย มันจะอยู่ในภูมิภาคโทโกฮุ นะครับ เอ่อ จากโตเกียวจะวิ่งไป ที่ ยามากาตะเนี่ย จะใช้เวลาประมาณ สองชั่วโมงห้าสิบกว่านาที ก็ตีสัก สามชั่วโมง ค่อนข้างไกลนะ ถ้าดูจากแผนที่ ก็ ตื่นเต้นมากวันนี้ สกีไม่ ไม่มีประสบการณ์เล่นสโนว์บอร์ดเลย แล้วก็ ไม่รู้ผลมันจะออกมาเป็นยังไง ก็ดูเหมือนจะไม่ยาก แต่ก็ดูเหมือนจะไม่ง่ายเหมือนกัน นะ อันนี้ให้ดูบรรยากาศดีมาก ดูบรรยากาศ ก็ โอเคนะ แล้วก็ เดี๋ยวระหว่างทางมีอะไรที่น่าสนใจก็ จะอัปเดตให้ดูกัน นะ โอเค ตอนนี้รถไฟวิ่งมาได้หนึ่งชั่วโมงนิดๆนะ แล้วก็อีกสองชั่วโมงกว่าๆก็น่าจะถึงยามากาตะ อันนี้ให้ดูบรรยากาศตอนนี้แบบ หิมะตกแบบ สุดยอดมากขาวไปหมดเลย ก็จะใช้เวลาจากตรงนี้อีกสองชั่วโมง เราก็จะไปถึงยามากาตะ โอเค ตอนนี้เรา รถไฟจอดแล้ว อยู่ที่สถานี ฟุกุชิมะ แล้วก็จากนี้ รถไฟชินคันเซ็นจะแบ่งเป็นสองเส้นสองขบวนแยกกัน จากสถานีตรงนี้นะครับ แล้วก็จากตรงนี้ไป หนึ่งชั่วโโมงก็จะถึงยามากาตะแล้ว ตอนนี้ข้างนอกหิมะตกครับ ให้ดูบรรยากาศ ตอนนี้ก็อีกประมาณสิบนาที สถานียามากาตะนะครับ บรรยากาศ โอเคครับ ตอนนี้ถึงสถานียามากาตะแล้ว สิบโมงเลทไปประมาณ ห้า นาที วันนี้ <laughs> ดูบรรยากาศรอบนอกก่อน หิมะตก <laughs> เย้ โอเค คันนี้เรามาคันนี้นะ ซึบาสะ นี่ครับ ไปละ ไปที่ ชินโต อันนี้ โอเค นี่ดูบรรยากาศ เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะนั่งรถบัสไป ที่ยามากาตะ ไอตัวสกีรีสอร์ทเลย ก็แต่ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่า เอ่อ bus station มันอยู่ตรงไหน เดี๋ยวเราไปดูกันนะ ตอนนี้ <laughs> อากาศหนาวมาก โชคดีมากวันนี้ฟ้าใสๆ โอเค เดี๋ยวเราเดินตามๆเข้าไป นะ เดี๋ยวยังไงอัปเดตให้ดูอีกทีนะ โอเค ตอนนี้อยู่หน้าสถานี ยามากาตะนะครับ ก็เมื่อกี้เข้าไปซื้อตั๋ว bus terminal ตรงตรงนี้ละ ตรง ตรงข้างหลังตรงนี้นะ ได้ตั๋วมาแล้ว แล้วก็เสียดายมากเลยเมื่อกี้มาไม่ทันรอบ สิบโมงยี่สิบ รอบต่อไปนี่คือ สิบเอ็ดโมงยี่สิบ อีกต้องรออีกหนึ่งชั่วโมง แล้วก็ตอนนี้บรรยากาศ <laughs> หิมะตก หนักมาก เดี๋ยวเรารอข้างในอีกประมาณหนึ่งชั่วโมง แล้วก็ นั่งรถบัส ตรงนี้น่าจะใช้เวลาประมาณ จากตรงนี้ไปน่าจะประมาณ สี่สิบ นาที แล้วก็ เดี๋ยวไปถึงตรงนู้น เราค่อยว่ากันอีกทีว่าจะทำยังไง ยัง ยังคิดแผนไม่ออกเหมือนกัน นะ เราเจอกัน โอเค ตอนนี้รถบัสมาแล้ว เมื่อกี้ให้ดูแถว นี่รถบัส เดี๋ยวเราจะไปรถบัสคันนี้กัน แถวยาวมาก ก็เนี่ย เดี๋ยวเราจะขึ้นรถบัสกัน โอเค นั่งหน้าเลยก็ได้ปะ โอเคขึ้นรถบัสมาละ นั่งนาน ก็ตอนนี้คือไปกันแล้ว เดี๋ยวจากตรงนี้จะใช้เวลาประมาณสี่สิบนาที แล้วก็ จะไปถึงที่ซาโอะออนเซ็น โอเคเจอกัน โอเคทุกคน อันนี้ลงรถบัสมาแล้ว อันนี้อยู่ตรง อ่าซาโอะออนเซ็น bus terminal นะ ดูบรรยากาศ เขาเล่นสกีกันน่าจะตรงประมาณตรงเนี้ยฮะ เดี๋ยว เราเดิน อันนี้คือแผนที่ ของซาโอะ โอเค ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเรา คิดว่าจะไปหาข้าวกินก่อน ที่ตรง ซาโอะรูเปนะ แล้วก็อาจจะนั่งอยู่ที่นั่นดู พวกอุปกรณ์เช่าอะไรไว้เลย แล้วก็ คิดว่าจะกลับมาอีกที ไปไปกลับไปเช็ค เช็คอินที่โรงแรมก่อนตอนสามโมง แล้วก็จะกลับจะกลับมาอีกที เราก็จะซื้อตั๋ว one day ไปเลย เพราะว่าเผื่อพรุ่งนี้ไปเลยทีเดียว ก็ระหว่างทางที่นั่งรถบัสมาก็นั่งคิดไปเรื่อยว่าแบบ เอ๊ะจะยังไงดีว่าอะไรยังไงยังไง ก็ คิดแผนออกพอดี เออโอเค รีบปรึกษาพี่ที่เขาเคยมาด้วยแหละ ก็ นะ ก็อาจจะเป็นตามนี้คร่าวๆ เดี๋ยว ดูกันอีกที โอ้ยสวยมากตรงนี้ เห็นเปล่าไม่รู้ นี่เขาเล่นสกีกันอยู่ข้างบนอยู่ตรงนี้ โอเค เดี๋ยวเราไป ซาโอรูเบกัน สู้ตายหนาวมาก เย้สู้ๆ ตื่นเต้น <laughs> เจอกัน เดินไม่ได้สักพัก ดูสภาพ <laughs> หิมะตกหนัก ก็เดี๋ยวเราจะเดินไปตรง ซาโอออนเซ็นเอกินะ น่าจะตรงเนี้ยข้างหน้าเนี่ย ถ้าเห็น ตรงนี้ เออ ใช่ครับ โอเค อ๋อ นี่ก็เป็นที่เช่าสโนว์สโนว์บอร์ด เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินก่อน แล้ว เดี๋ยวค่อยว่ากันอู้ตอนนี้ หิมะเข้าหน้าเข้าตาหมด เดี๋ยวเปลี่ยนเสื้อผงเสื้อผ้าเพิ่มหน่อย โอเค จะไปดูไอ้นี่ด้วย ไปดู ตั๋ว ของ ropeway ว่าราคาเท่าไหร่อะไรยังไง นะ โอเคเฮ้ยตื่นเต้นว่ะ หนาว ก็เมื่อกี้โอเคไปถามเจ้าหน้าที่มาแล้ว เรื่องบัตรเที่ยวของเอ่อตัวกอนโดล่าตัวตัวนี้ ropeway ตัวนี้ ก็ บัตรจะขายวันต่อวัน เพราะฉะนั้นมัน เราก็เข้าใจว่าแบบเออถ้าซื้อวันนี้ ถ้าสมมติตัวอย่างซื้อหนึ่งวันก็คือ เข้าใจว่าจะไปหมดพรุ่งนี้ไม่ใช่มันคือวันต่อวัน นั่นคือที่เขา เขาขายอยู่ตอนนี้ ก็เดี๋ยวเรา ระหว่างนี้ก็ ไปกินข้าวก่อนดีกว่า เดี๋ยวไปกินข้าวกันชั้นสองตรงนี้ แล้วก็ รอเวลาเช็คอิน โอเคไป โอเค ตอนนี้กินข้าวเสร็จแล้ว แล้วก็เมื่อกี้ไปลองถาม เรื่อง เรียนสโนว์บอร์ด กับเช่า พวก snowboard wear พวกสโนว์บอร์ดราคาเท่าไหร่โหเสียดายมากวันนี้ ไม่มีคลาสแล้วมาไม่ทัน <laughs> เสียดายมากเลยเสียเสียดายเวลามากเลย กะว่าวันนี้จะได้ฝึกซะหน่อย แล้วพรุ่งนี้จะเล่นแบบเต็มๆวัน ก็ไม่ได้เล่น fail ไป แล้วก็ ไม่เป็นไร เดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาใหม่ กลับมาเช้าๆเลย แล้วก็จะเรียนคอร์สเช้า แล้วก็ ก็เล่นทั้งวันจนถึง บ่ายสาม บ่ายสามแล้วก็ น่าจะไปออนเซ็นเนาะ หรือไม่อาจจะวันนี้อาจจะไปออนเซ็นเลย เดี๋ยวดูก่อนอีกที แล้วก็กลับโตเกียวกัน โอ้เสียดายเวลาวันนี้มากเลยโอ้อุตส่าห์ตั้งใจมาอยากเล่นอยากฝึก เมื่อกี้ถามเขาแล้วว่า ถ้าสำหรับ beginning มัน ถ้าไปฝึกเองมันอันตราย ใจจริงเราก็อยากเรียนนั่นแหละ แต่ว่าโอ้โหเสียดายคอร์สไม่ทัน คอร์สเมื่อกี้รู้สึกตรงที่ถามตรงซาโอรูเบมัน มันจะ มีสองคอร์สมีคอร์สเช้ากับคอร์สบ่าย คอร์สเช้านี่จะเริ่มประมาณ เก้าโมงได้มั้ง เออแล้วคอร์สบ่ายก็จะเริ่มประมาณบ่ายโมงครึ่ง เรามาไม่ทันเนาะเสียดาย นะ เดี๋ยว ยังไงจะอัพดูให้ อัปเดตให้ดู <laughs> พูดผิดอีกแล้ว หนาว จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะจ๊ะจากเสาตอนนี้หิมะตก ดีมากก็มันก็ไม่ได้หนาวมากนะ แต่รู้สึกว่าแบบ มันคงได้เดินหรอมั้งก็เลยรู้สึกอุ่นๆหน่อย โอเค เดี๋ยวไปหา ไปลองไปถามดูตรงนี้อีกรอบ ข้างหลังอีก สักสักหนึ่งเมื่อกี้ถามมาสามละสามสามแห่งแล้ว บางที่เขาก็แค่รับแบบ เอ่อ ให้เช่าอย่างเดียวไม่มีสอนอะไรเงี้ย อืม โอเค อ่ะแล้วเดี๋ยวเจอกัน โอเค ตอนนี้เช็คอินมาแล้ว อันนี้มาห้อง เดี๋ยวให้ดูห้อง ละ นอนคนเดียวนะ <laughs> แต่สองเตียงเลย <coughs> มีโซฟาใหญ่ ตอนนี้ ประมาณห้าโมงกว่าๆนิดนึง เดี๋ยวรอกินข้าวเย็น มื้อแรกกัน อันนี้ออกมาเดินมาดู บรรยากาศกลางคืน <laughs> เสียดายวันนี้ <laughs> คืนนี้ไม่ได้เล่น โอ้ยไม่พร้อมเลย แผนผิดแผนไปหมดทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่เป็นไร ครั้งหน้าค่อยว่ากันใหม่ เหนื่อยมากวันนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยดูกันว่าจะเป็นไงนะ โอเค ตอนนี้เช็คเอาท์แล้ว เดี๋ยวรอรถ ตู้ไปส่งที่ตรงสถานี ไม่เชิงสถานี ตรงที่เราจะไปไปดูไปถามเรื่องเรื่องเรียนไม่รู้จะยังไงบ้าง ตอนนี้หิมะตกหนักมาก บรรยากาศ อันนี้โรงแรมที่พักเมื่อคืน เห็นนะ ไม่รู้วันนี้จะได้เรียนได้เล่นหรือเปล่า เดี๋ยวลองดูอีกที แล้วเจอกันจ้ะ โอเค ตอนนี้ ขึ้นมาบนรถตู้แล้ว แล้วก็ ลุงจะพาไปส่งที่โรงเรียน สอน เล่น เสา ไม่รู้ ไม่รู้ว่า มีเจอคลาสแบบนี้หรือเปล่านะ ถ้าไม่มีก็ไม่สนใจแล้วก็เช่าแล้วก็ไปถ่ายเอง ตอนนี้หิมะตกหนักมากทางค่อนข้าง น่ากลัวมาก โอเค ตอนนี้มาสมัครเรียนทันด้วย เมื่อกี้ก็สมัครเรียนตรงนี้ ตรงเคาน์เตอร์ตรงนี้นะ เออโอเค ก็เดี๋ยว สมัครเรียนเรียบร้อย เดี๋ยวเราไป เช่าอุปกรณ์สโนว์บอร์ดกัน โหดีใจมากเลยอ่ะ ทันด้วย ไม่คิดว่าวันนี้จะได้เล่นละ แต่ว่าโอเคทันแล้วเดี๋ยว ข้างล่างตรงนี้ จะเป็น ที่เช่า อ่าสโนว์บอร์ดกัน เดี๋ยวเราไปเช่าสโนว์บอร์ดกัน โอเค ตื่นเต้น ตื่นเต้นเหมือนกัน โอเค ขนาดนี้ เดี๋ยวไปลุยกัน สโนว์บอร์ด โอ้ย เสียงเสียงน่าดู โอเค ตอนนี้ก็ กรอก เอ่อ เอกสารเกี่ยวกับการจอง การยืมสโนว์บอร์ดเสร็จเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้ถามพี่ผู้หญิงก่อนนะ ช่วยอธิบายให้ แล้วก็เดี๋ยวเรารอ ตอนนี้รอต่อแถว เอ่อ จ่ายเงิน แล้วก็ไปรับอุปกรณ์ทางด้านนู้น กัน นะ โอเค ไม่รู้เท่าไหร่ยังไง แต่เมื่อกี้ พี่เขาช่วยบอกให้ก็อุ่นใจ เดี๋ยว ไม่รู้จะยังไงเหมือนกัน แต่เดี๋ยวลองดู โอเค ตอนนี้ แต่งตัวเรียบร้อย แล้วก็มีคลาสเรียนวันนี้มี สี่คนพอดีโชคดี ก็ได้ราคาถูกหน่อย ไม่รู้จะเป็นยังไง อาจจะถ่ายไม่ได้ แล้วก็ อาจจะจบ ค่อยเรียนจบแล้วค่อยมาถ่ายกันดีกว่า นะ อันนี้ต้องตั้งใจเรียนนิดนึง สู้ตาย โอเค ตอนนี้ เรียนเสร็จแล้ว มีบอร์ด ก็ เดี๋ยว หลังจากนี้ก็จะ ขึ้นไป เล่นเองสักครั้งสองครั้งลองดู ปัญหาคือตอนนี้มันยืนเองไม่ได้ แล้วก็ ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน ยากเหมือนกันนะ แต่ตอนสไลด์มันก็ไม่มีปัญหาอะไร แล้วก็จะเล่นอีกประมาณสักสองสามชั่วโมงแล้วก็คงพอแล้วล่ะ ลองดู สนุกดีนะ แต่ก็ ก็ยากอยู่ แต่ว่า สนุกอยู่ เดี๋ยวลองอีกสักสองสามรอบ อันนี้เดี๋ยวเราขึ้นกอนโดล่าตัวนี้ ตัวเคเบิลตัวนี้ ขึ้นไป โอเคนะ เดี๋ยวเจอกัน <laughs> แต่ว่ารู้สึก ตอนเล่นน่าจะถ่ายไม่ได้ เพราะว่ามันถ่ายยาก ลำพังตัวเองยืนยังจะยืนไม่ไหวเลย แล้วถ่ายด้วยก็คงลำบาก แต่ก็ พยายามจะเก็บภาพสวยๆมาให้ดูแล้วกันเรื่อยๆ นะ โอเค ตอนนี้ อยู่บนกระเช้าแล้ว นี่ อยู่บนกระเช้า เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกัน ลองอีกสักตั้งสองตั้ง ไม่รู้จะยังไง ยืนเองไม่ได้ประเด็น โอ้ย เหนื่อย แต่สนุก สนุกดีนะ รู้สึก ตอนสไลด์อะรู้สึกมันโอเค ก็บรรยากาศ พยายามถ่ายให้ดู มันลำบากนิดนึงนะ ไหนจะถุงมือ ไหนจะไอ้นี่ด้วย <sighs> อันนี้ก็ นี่ จะบอกว่ามันผ่านโรงแรมเราด้วยเว้ย ที่พักเมื่อคืนเนี้ย เออ เรา เราที่พักอยู่ข้างหน้านี่เอง เราก็นึกว่ามันจะไกลกัน อ๋อ อยู่ตรงนี้เอง โอเค อันนี้ก็ เดี๋ยวเราจะขึ้นข้างบนกัน ข้างบนสวยนะ เนี่ย อันเนี้ย เหนื่อย เหนื่อยจริงๆ เดี๋ยวลองดู ว่าจะมันจะเป็นยังไง จมูกหรือจ่า ผมว่ามันสิ่งที่ยากที่สุดน่าจะเป็นสำหรับผมนะ ผมว่ามันเป็นการยืนอะ ยืนด้วยตัวเองอะ คนอื่นมันอาจจะยืนง่าย ผมอาจจะอ้วนมั้ง <laughs> ติดพุงอะไรเงี้ย แต่เดี๋ยวก็ลองดู นะ นี่นี่โรงแรม โรงแรมที่พักเมื่อคืน นี่ตรงนี้ แล้วก็นี่บรรยากาศ โอเค สวยอะ สวยมาก โอเค ก็นี่คือสภาพหลังจาก เมื่อกี้ไปลองเล่นเองมา ไปนอนแช่อยู่ตรง เอ่อ ลานสกีอยู่พักใหญ่เหมือนกัน เพราะว่าลุกเองค่อนข้างลำบาก มันไม่แน่ใจมันติดอะไรนะ แต่ก็แบบ สุดท้ายก็ไถลงมาจนได้ อย่างสม อย่าง <laughs> จะพูดว่าไง ก็ดีนะ สนุก แต่ว่าก็ลำบากนิดนึง ถ้า ถ้ายืนเองได้ง่ายๆ ก็น่าจะสนุกกว่านี้อะ โอเค ตอนนี้อยู่หน้าออนเซ็น ชื่ออะไรไม่รู้ <laughs> จำไม่ได้ แช่ออนเซ็นเสร็จแล้ว ก็ที่นี่ออนเซ็นดีมาก มีแบบ outdoor ให้ด้วย แล้วก็จากนี้อีก ก็จะไปสถานี อ่า บัสเทอร์มินอลนะ น่าจะทันเที่ยว สี่โมงยี่สิบ ก็รีบเดินไป ได้ดูบรรยากาศ โอ้โห คือหิมะก็ตกนะ <laughs> แล้วแบบขาวโพลนไปหมดเลย เดินค่อนข้างลำบากนะ นี่ขนาดซื้อรองเท้าที่แบบ แต่มัน มันกันน้ำนะ แต่ว่าเดินในหิมะมันก็ยังแบบ <laughs> เมื่อกี้ลื่นไปหนึ่งตุ๊บ เจ็บมาก โอเค เดี๋ยวรีบเดินไป น่าจะทันเที่ยว เอ่อ สี่โมงยี่สิบ เพราะว่าถ้าไม่ทันเที่ยวนี้ ก็รออีกชั่วโมงหนึ่ง คือห้าโมงยี่สิบ แต่เมื่อกี้ดูแผนที่ในมือถือแล้ว เขาบอกว่าจากนี้มันเดินแปดนาที ตอนนี้มันสี่โมง น่าจะเดินทันนะ ถ้าไม่หลง โอเค ไป ค่อยๆเดินไป ทางมัน มันเหมือนเป็นภูเขาอะ แล้วมันลงนั้นเนี่ย เออ ถ้าเป็นทางพื้นปกติอย่างเงี้ย โอเค มันจะมีบางช่วงที่เป็น ลักษณะเหมือนหิมะเลยอะ แล้วมันเป็นทางลาดด้วยอะ จะเดินค่อนข้างลำบากมาก เมื่อกี้ลื่นดีนะ ไม่ ไม่เป็นไร แต่โทรศัพท์กระเด็นเลย โอเค ให้ดูบรรยากาศหิมะตก มองไม่ค่อยเห็นอะไร โอเค เดี๋ยวขอเดินก่อนแล้วกัน เดี๋ยวจะร่วงซะ นะ ตอนนี้สรุปว่าวิ่งมาทัน เที่ยวสี่โมงยี่สิบตอนนี้นั่งที่เดิมตอนขามา ออกแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปถึงสถานียามากาตะ เอ่อ ห้าโมงห้านาที ซึ่ง ไม่ทัน ชินคันเซ็นเที่ยวห้าโมงห้านาที ก็คงต้องนั่ง เที่ยวถัดไป เดี๋ยวไปรอที่สถานียามากาตะ แล้วก็หาอะไรกิน มีเวลาชั่วโมงซื้อตั๋วแล้วก็ นั่งรอแล้วก็กลับโตเกียว ครับ ตอนนี้ อยู่ ถึงสถานียามากาตะเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็รีบวิ่งมาซื้อตั๋วตรงนี้ ก็ไปจองตั๋วชินคังเซ็นกับโตเกียวได้เที่ยวหกโมงสี่นาที แล้วก็จะไปถึง โตเกียวที่สองทุ่มสี่สิบแปดนาที นะ แล้วก็ระหว่างนี้ก็ มีเวลาอยู่ ก็เดี๋ยวว่าจะไปหาซื้ออะไรกิน แล้วก็ซื้อของไว้ตุน บนรถไฟกินนิดนึง ก่อน โอเคนะ
先頭じゅういち号車グリーン車となります。
ครับตอนนี้ เข้ามา
山形を発車いたしますと、甲山温泉、赤湯、
ในสถานีละ ก็มายืนที่ชานชาลาละ
米沢、福島、郡山、
ชานชาลาที่สิบสี่
宇都宮、大宮、上野、
ตรงนี้นะ
終点の東京の順に停車してまいります。途中、高畠駅には停車いたしませんのでご注意ください。
เป็น ชิเตเซกิคือ
じゅうはちじよんぷん発つばさひゃくごじゅうろく号東京行きは途中駅時刻通り運転しております。
จองตั๋วไว้แบบได้นั่งชัวร์ๆ หิมะตก
ご利用のお客様、にばん線のホームでお待ちください。
บางๆ เหนื่อยมาก <laughs> แต่สนุก โอเค อีกประมาณไม่กี่นาที เดี๋ยวรถไฟก็น่าจะมาแล้ว อันนี้ก็เมื่อกี้ระหว่างรอก็ไปซื้อ ขนม อ่า แฮมเบอร์เกอร์ แล้วก็ นักเก็ต แล้วก็น้ำเตรียมไว้ละ เดี๋ยวขึ้นไปก็กิน แล้วก็ ว่าจะนอนสักหน่อย <laughs> ไม่ไหวเหนื่อย นะ ถึงโตเกียวเกือบสามทุ่ม แล้วก็จากโตเกียวไปอีก อิชิกาวะอีกยี่สิบนาที ประมาณไปเสร็จก็จะน่าจะถึงบ้านโดยสวัสดิภาพ ครับ ก็ ตอนนี้ ขึ้นรถไฟชินคันเซ็นมาแล้ว แล้วก็จากนี่ก็อีกประมาณสามชั่วโมง ก็จะถึงสถานีโตเกียว ก็ ก็จบไปแล้วสำหรับ เอ่อ ทริป ยามากาตะ แล้วก็การเล่นสกีเป็นครั้งแรก สนุกสนุกมาก เดี๋ยวเราติดตามชมในคลิปวิดีโอนี้แล้วกัน จะรีบตัด ให้เสร็จทัน ก่อนปีใหม่ ช่วงนี้มีเวลา หนึ่งวันก็ เดี๋ยวจะต้องเดินทางต่ออีกไป ไปโอซาก้าอีกสามวัน นะ ก็ขอบคุณที่ติดตามชม คลิป วิดีโอ แล้วก็ขอบคุณสำหรับ ติดตาม ทุกคนนะครับ หวังว่าคงจะสนุกแล้วก็ผิดพลาดประการใดก็ ขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆที่เสียสละเวลาแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย จะแน่ ถึงบ้านแล้ว เหนื่อยหมดแรง รถไฟชินคันเซ็นดีเลย์